โอ้ยเวลสองเลยเหรอ
เอาธรรมดาน้อง
เออ เออ ใจเย็นนะพี่บ่าว
ไอ้บุญหมุนหมุนเอา
หนูมีเอาเปล่า
อ๋อ เออไอเลิฟมีแป๊บนึง แป๊บนึงนะแป๊บนึงไอ้เหี้ยเปิด FPS
อืม
สวย ไอ้มิกไปบ้านน้ำพุ
คอยจะไปฉัน
โอเค
ว่า ทำได้ เอออยู่
โอ้ยไม่ต้องถือมากหรอก
เมื่อกี้หนูมาเอาของ
ปืนสี่อ่ะ
อะไรหนูก็ถือปกติอยู่แล้วเวลาหนูนั่งรถ
ว่าจะต้องไปฟาร์มบ้างแล้วแหละ
<laughs> ไม่ฟาร์มครับ
ใครเนี่ย
สวัสดีครับ
ระหว่าง
สวัสดีครับ
ไอชาระหว่างไปถึงบ้านก่อนกับกูกับพี่จอร์จโดนชนตายก่อนอะไรจะมาก่อนกันนะ
สวัสดีครับพี่จอร์จ
สวัสดีครับ
รู้วันนี้มันจะไม่อยู่ เออเศร้า วิเสียงรถตลอใครไล่พี่เบก้าแน่เลย เวลานี้ พี่เบก้ากับพี่ทิม
ต้องเลี้ยวบ่อยๆไม่งั้นกลัวตาย
<laughs> ขับทางตรงไม่ได้เลยมอไซค์
ครับ ใช่
จริงๆแล้ววอลนี้เป็นของหนูอ่ะ
<laughs> พี่จอร์จข้างหน้าเมื่อกี้
อะไรครับ
พี่พวกพี่ออกให้ได้ไหมคะ
ไม่ออกครับ ถ้าไม่ออกมีอะไรเปล่าครับอันนี้
โอ้ผู้ที่จะไปไหว้แม่
ไม่พี่ทั้งแฟมอ่ะ
แต่น่าจะได้ไปดูบ้านก่อน
พี่เป็นประชาชนตัวน้อยๆแล้วเดี๋ยวนี้พี่ไม่ได้รุ่นใหญ่รุ่นโตแล้ว
พี่จอร์จพี่ชื่อพี่มันต้องเขียนยังไงเนี่ยจอร์จเนี่ย
จอจี้ไง
จอจานแล้วก็ออ่างแล้วก็ตัวอะไร
จอจานรอเรือกันเอ้ยออ่างรอเรือกะลันจอจาน
แล้วก็จอจาน จอจี้ อ๋อ
มันอ่านในจอร์ดแล้วก็จอจี้มันอ่านได้ทั้งสอง
งั้นมันก็มันถ้าเราไม่ใส่จี้มันก็อ่านแค่จอร์จปะ
อืม
แล้วนี่กูต้องมาดูมึงเล่นบ้านใช่ไหมพี่จอร์จ
ใช่
แล้วคือกูจะไปไหว้แม่
เออเดี๋ยวค่อยไปไหว้
ไหว้แม่พี่จอร์จ ไม่คือพี่เข้าใจอารมณ์ว่า หนูเนี่ยอยากไปไหว้แม่
เออเดี๋ยวค่อยไปไหว้โอเคไหมล่ะ
กู คือกูไม่ได้อยากมาดูมึงเล่นร้านกูอยากไปไหว้แม่มึงพากูมาทำไม
เออพัก
ไอ้ขี้
จอดอย่างมึนเลยเมื่อกี้แม่ง
โอ้กูตีหัวมันอ่ะโอ้
โคตรมึนเลย
ไอ้เดี๋ยววันเนี้ย
วะเงียบดิไอสัตว์กูตีหัวเพื่อนไงเวน
อร่อยเลยอ่ะพี่จอร์ดเฮ้ยใครเนี่ยหัวน้ำเงิน
รถ เอาผาดคันเล็กนิดเดียวแอคเกิน ก็แอคชาร์ดอ่ะ อย่าขับมาทำใจไม่หาย
พี่กวินให้หนูไปช่วยปะ เอางี้หนูขอเล่นบ้านด้วยได้ไหมคะ
หนูถ้าหนูอยากเล่นบ้านกับพี่หนูต้องจุ๊บมั่วให้พี่ฟังก่อน
ไว้ก่อนเลย อันนี้
โอ้โห แค่นี้ไม่ได้โดดอ่ะ
ไป เอาจริงๆอ่ะไปบ้านนู้นเลยก็ได้นะเอาจริงๆอ่ะแบ่งกันไปเว้ยน้อง กูไม่อยากทำร้ายมึงเว้ย
ถ้าเราว่าพี่จ่า
มึงเชื่อกูบ้านมันว่าง เนี่ยกูงัดเสร็จแล้วกูไม่ชุบมึงด้วยกูทิ้งไว้เลยอ่ะ
เฮ้ย
เออ
อย่าเลือนโคตรไอเอ้ย ฟ้องนะ
เอามันจะได้สองหลังไงมึงเข้าใจเปล่า
ฮะ
มันก็จะได้สองหลังไง
โอ้พี่เพื่ออะไรวะพี่
มึงเชื่อกูบ้านนู้นก็ว่าง
ก็ไปเล่นด้วยกันก็แบ่งหมดไหมล่ะถ้าไม่ได้ก็แบ่งกันถูกไหม
มึงก็ขี่ไปดูก่อนดีที่นู่นอ่ะถูกไหม
ไม่เอาอะไม่เอา
อ่ะลงมาเหอะรีบลงมาเหอะกูไม่ไหวแล้ว
เอาเลยพี่มันเล่นคนเดียว
เอาเล่นคนเดียว มา
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงยังไม่พร้อมแป๊บนึงแป๊บนึง
เอ้ยอย่านานอย่านาน
มามาครับจานมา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 
มาพี่บ้านฟรี
เอ้ยบ้านฟรีเห็นไหมพี่บอกแล้ว
โอ้ยเวลสองเลยเหรอ
เอาธรรมดาน้อง
เออเออ ใจเย็นนะพี่บ่าว
ไอ้บุญหมุนหมุนเอา
หมุนแร่ถือหมัด
ยังไม่
ไอ้ความมาไม่
แป๊บนึง
ขออนุญาตเปิดกล่องยาแป๊บนึงนะพี่ขออนุญาตเลยขออนุญาตแป๊บนึงขอลำ กล่องยาอยู่ไหนนะ
โอเคครับจาน
บอกบ้านว่างเนี่ยเห็นไหม
เอ๊ะหยิบหลังหยิบหลัง
เอ้หมุนเลย หมุนลงมา
เอ๊ะ ยิง
ขออนุญาตเกิดโอ้
โอ้โหเหี้ยเอ้ย
ใจเย็นนะพี่เอ้าตีกันเอง ชิวพี่
โอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮีย ขออนุญาตก๊อฟ อย่า
โอ้ยเหี้ย
สวยพี่
ขึ้นขึ้นน้องขึ้นเออ
ไม่ได้
พี่จอร์จ
โอ้เฮียทั้งวันนะวันเนี้ย
ขึ้นไป ปีนขึ้นไป
มึงตีดิตีดิ
ปีนขึ้นข้างบนดิพี่จ๊ะ
มึงตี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  ไอ้เหี้ยเอ้ย กูเจ็บเอ้ย
ไปพี่จอร์จไป ไป ไปหมดยัง ขออนุญาตชูเพื่อนก่อนนะพี่เอ้ย
ไอ้เหี้ย ส้นตีนเลย
ผมเล่นคนเดียวนะพี่ชายใหญ่ผมไม่เกี่ยวนะ
จุ๊บมั่วเลยอ่ะพี่ชายเลย
จุ๊บมั่วทำเหี้ยอะไร ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สนุกมากสนุกมากสนุกมากครับพี่จอร์จจะใช้เพนเขียวนะใช้เพนเขียวนะกูแจ้งนะ
ใช้เพนเขียวมันใช้ได้เวน
มึงใช้ไม่ได้หรอก
มันใช้ได้เวน
เฮ้ยเหี้ยกูแจ้งอ่ะกูไม่รู้แหละ
มึงแจ้งเหอะเขาใช้ได้เวนเลย สติเลย
แพ้ได้ไง
นั่นน่ะดิ
พี่จอร์จอะไรตีหัวอีกแล้ว
โอ
แพ้ได้ไงเนี่ยโอ้้
ตัวบั๊กพี่จอร์จ ตัวบั๊กลงรถไม่ได้
นั่นไงไปไกลเลยทีนี้ มึงตัวบั๊กหรือไง อ้าวแล้วเขา ตกลงยังไง
ตัวบักบ้าอะไรขึ้นไปบนนั้น ลงมาดิ
ให้กูโดนชนวะ
เลิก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 กูไม่ถือแล้วไม้พูอ่ะกูไม่ถือแล้วไม้พูอ่ะ
อะไรเกิดอะไรขึ้น
มึงไปตีไม้เบสให้กูได้แล้ว
ตีไปผูไม่ตายเลย
โอ้
ตีไม้
หงุดหงิด
ขึ้นบีเบส
พูไม่ตายกูหงุดหงิดชิบหาย
แล้ว
ไม้ภูปลอมไม้ภูสองปลอม
ไม้พูมันปลอมเว้ย กูว่าขึ้นบวก3ไปก็เท่านั้นหรอวะ เหี้ย
ใครมา damage เหรอพี่เบิกสามอ่ะ
เออมันได้ damage เว้ย มันถีบกูตายเว้ยจังหวะสุดท้ายอ่ะมึงรู้เปล่า
จะไป เบลผมลาดปืน4ต่อ
โอ้ย